ขายปตทยังคะ
หุ้ยยังไกล
อุ้ยเอาเท่าไหร่พี่
เอา233ก่อนแล้วย่อแล้วเดี๋ยว
ประกา
ไปจบ 250 254อะไรเงี้ย
ศ ใครรับมาเมื่อเช้าเตรียมขายที่233นะฮะ
3 2 3 4ไอ้ขายหากันเองนะ หากันเอง
ช่วงที่ขายกันเองแกไม่บอกนะฮะคุณผู้ชม
เอาโดจิแท่งแดงอ่ะโอเค
อ๋อขายตอนมีแท่งแดงเนาะ
โดจิ เอาขายโดจิวอลุ่มเยอะขายอะไรเงี้ย
เอาโดจิ
เดี๋ยวไปเรียนเดี๋ยวสอนหมด
<laughs> ขึ้นมากี่แท่งแล้วล่ะ
ปตทเพิ่งแท่งสองปตทเพิ่งแท่งสอง
นับแท่งให้หน่อยสิปตท อะไรนะคะ
ปตทเพิ่งแท่งที่สอง
อ๋อถ้ามันขึ้นปกติธรรมชาติต้องขึ้นกี่แท่งคะ
ปกติเหรอฮะ
ค่ะธรรมชาติน่ะ
ปตทเหรอ
ค่ะค่ะ
ปตทมันจะขึ้นสักสามแท่งนะ
โอเค233ได้ถึงละ
คือถ้าพวกนี้มันเปิดโดดเนี่ยมันท่าลงมัน
โอ้ถ้าเปิดโดด <laughs> เอามีเงื่อนไขถ้าเปิดโดดก็ขาย
ใช่เปิดโดดมันจะเป็นท่าขาย
แล้วมีตัวไหนคะเตรียม
ตัวไหนฮะ
มีเคแบงค์
คือตัวหลักรอบนี้มันจะเป็นปตท
ค่ะ
เป็น K-Bank เป็น AOT นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวขนาดเล็กนะมันเป็นอาซีฟาไม่รู้มันมาได้ไงนะ
อ๋อพี่นิพนธ์ยังเชียร์อยู่เหรอตายลืมไปเลย
ไอ้ตัวเล็กเนี่ยผมให้รอนิดนึงอาซีฟา JWD นะรอนิดนึงนะฮะ
อ๋อ
เพราะว่าดูขนาดนี้เงินมัน 54,000 ล้านเนี่ยคือเงินมันเข้าเนอะไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่า มันไม่มีใครขายตัวไหนไปจ่ายตัวไหนไง
อ๋อค่ะ
แสดงว่ามันมีเงินเติมมาจากฝรั่งจากอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อย่างเงี้ยคือหุ้นมันเป็นขายแสดงว่ามันมีคนมา cover short เนี่ย
ค่ะค่ะใช่
โดยเฉพาะปตทไง
โอ้โอ้
แสดงว่าไอ้ปตทตอนขายจาก300ลงมาเนี่ยขายจริงแต่ตอนขายต่ำกว่า240ลงมาเนี่ยมัน short sell มา
อืมอืม
มัน short sell มาวันนี้ก็ต้องมาซื้อกลับใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอน218วันนี้เห็นลากไหมฮะ ลากแบบตื้อๆแบบว่า
ใช่เห็นโอ้โหล้านหุ้นต่อหน้าต่อตาเลยแล้วกะจะเคาะไม่ได้
ใช่ short sell มา ใช่
โอ้โหพัวไปเลย
เหมือนกับคนที่ขายแอดวานซ์จาก200นะขายจริงพอหลุด150เนี่ยไอ้พวกนี้ short sell มา
ค่ะ
มา short ต่ำเหมือน short ต่ำพอโดนลากกลับมาก็ต้องซื้อกลับคืนเนี่ย
อื ม
นะครับ
โอ้โหสุดยอดตลาดหุ้นไทยเนาะ
อย่างวันนี้ดูที่ cover short นะจะมีปตท PTGC เนี่ยอันนี้ก็ cover short
เดี๋ยวนะ cover short ใช่ไหมฮะ
ตอนหลุด50เนี่ยไปลด short ต่ำกว่า49เลยก็ยังงงอยู่นะฮะ
อ๋อโดนลากกลับมาที่เดิม
ก็ลากกลับมานะครับ
ค่ะสผก็50ดันขึ้นแล้ว
คือถ้ามันเป็นขายปกติมันจะไม่มีอาการกลับแรงๆอย่างนี้
ค่ะ
ไอ้ K-Bank นี่ก็ short sell มา
อ๋อโดนเหมือนกันเนาะลงหนักเลย
ก็เลยดึงกลับแรง แต่ BBL ไม่มี short sell
อ๋อ BBL เลยเสถียรภาพดีกว่า
เลยเสถียรภาพดีกว่าเลยไม่ค่อยขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ลงอ่ะอยู่ของเขาไป
ใช่
Conservative แบงก์กรุงเทพ
ก็ conservative ก็พระเอกรอบนี้ก็ปตทนะฮะแค่ซื้อปตทเมื่อเช้าตามอะไรก็218ใช่ไหม
ค่ะค่ะ ใช่กำลังเงือกเงือกงะงะกับพี่นิพนธ์พอพูดเสร็จเอาใครยกไปล้านหุ้นหน้าตาเฉยเลย
คือปตทมันต่างกับการไปเล่นหุ้นเล็กยังไงฮะมันต่างตรงที่ว่าคุณซื้อล้านหุ้นเนี่ย
ค่ะ โอ้โหยกฟาดไปเลย
แล้วคุณก็ขาย225นะ
ค่ะ
นะครับแล้วคุณก็กลับบ้านไปเลยไม่ต้องจ่ายตังค์
ค่ะ
มันมีแรงรับไงคุณ 218 225เนี่ยคุณกำไร7
อืม
บาทนะ
อืมอืม
คุณกำไร7 ล้านเนี่ย
2-3%
แต่ถ้าเป็นหุ้นเล็กเนี่ยคุณทำไม่ได้ไง
ค่ะ
นะฮะแต่หุ้นใหญ่ๆเนี่ยมันก็มีจุดดีว่าคุณต้องมีเงินเยอะ
ค่ะ
แล้วคุณจะเก็งกำไรจะถืออะไรมันก็ได้หมด
อืม
แต่หุ้นเล็กๆถ้าเราซื้อไปทิ้ง200 ล้านก็เอาไปเลย
ค่ะ
<laughs> ให้เขาแจกให้คุณเลย
ค่ะ
อันนี้มัน คุณมีเจ้าของเนี่ย
อ่ะ ทีนี้ดูตลาดที่ขึ้นมาที่54,000วันนี้แท่งอย่างนี้เป็นยังไงต่อคะ
ก็พักได้นะ
พรุ่งนี้เหรอคะ
พรุ่งนี้พักได้นะพักได้
พักน่าจะไม่หลุดตรงไหนคะ
ถ้าพักน่าจะทำท่าพักคือพรุ่งนี้เปิดขึ้นไปนะฮะคือกรอบของตลาดยังอยู่ที่เส้น10 วันอยู่นะ
ค่ะ
คือเซ็ตเนี่ยการขึ้นมาลักษณะแบบเนี้ยชน25 วันเนี่ยนะครับโดยปกติก็คือ ต้องวิ่งทะลุไปก่อน 1282นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยสไลด์ลงมา 1260นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่การสไลด์1260เนี่ยมันไม่ได้สไลด์ลงเร็วนะมันจะต้องค่อยๆลงหลายๆวันนะฮะ
ค่ะ
แล้วพอ1260ก็วิ่งขึ้นอีกรอบหนึ่งรอบนี้ยาวแล้วนะฮะ
อืม
หรือจะเล่นไปเลยก็ได้นะครับไป 1,300 ไปยืนเหนือ 1,300 เลยทดสอบ 1,310 เลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อย ค่อยย่อลงมานะครับ แต่ก็ย่ออย่างนี้ก็จะโหดนะฮะ
อืม
ถ้าขึ้นไป 1,310 แล้วลงมา 1,260 มัน50 จุดถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันก็นี้มันจะโหดหน่อย
อื
นะครับ
ม
เราแบบโหดหรือไม่โหดอ่ะให้เลือก
อืมอืมใครเลือกอะพี่
เอาเลือกแบบไหน
ใครเลือก
ให้คุณม่อนเลือกไง
เอาแบบไหนดี
บอกเขาไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาจัดให้
เอาแบบแปรปรวนหรืออะไร
เอาแบบว่าขึ้นไปปื๊ดแรงๆไง
อ๋ออ๋อ
คนนักเก็งกำไรจะชอบไงไป
อ๋อ
1,320 ลงมา 1,250 กลับขึ้นไป 1,380 อย่างเงี้ย
เอาแบบนั้นเหรอ
คลื่นนึงมันยาวเอาแบบหรือเอาอีกแบบนึง
ค่ะ
ขึ้นไป 1,280 นะแล้วก็ย่อลงมา
อ่า
1,260 แล้วก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นเนี่ย
อ๋อ
เอาแบบไหนอ่ะ
เดี๋ยวกำลังนั่งนึกดูตังเราไม่ได้เยอะทำไงดีวะเอาแบบขึ้นลงแรงๆดีไหมนะ
เอาแบบไหนอ่ะ เอาแบบไหนดี
ทำไม่ได้ก็เสียมั้งเลยนะ
<laughs> เลือกเอา
<laughs> ถ้าตังค์หนาๆมากๆหน่อยก็ค่อยๆขึ้นก็สบายใจหรอก ตังค์น้อยๆเอาเลย
คือเมื่อวานเนี่ยคนเกลียดปตท.
ค่ะ ค่ะ
เพราะมัน206ก็ขึ้นกันมันไม่ขึ้นนะฮะ
อืม
พอวันนี้มัน226 20 บาทวันเดียวนะ
ค่ะใช่ค่ะ
10% นะ
ค่ะ
ครับ 10% นี่ คือหุ้นเล็กๆอย่ามาคุยอ่ะ 10% นี่มันแบบ แต่มันได้เต็มๆอ่ะล้านหุ้นก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
มีคนรับหมดเนี่ย
อืมเห็นยกทีหนึ่งก็
นี่ก็ใช่
เงิบไปเลย เวลาเขายกอะนะ
โอ้ยมันล้านหุ้นเนี่ยมัน
ยกแบบ
short ปตท.ที่มัน short กันจริงหลายล้านหุ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ขา short
ส่วนแอดวานซ์นี่ขายไปแล้วใช่ไหมคะพี่
ก็ โดยธรรมชาติเนี่ยนะ
อืม
มันน่าจะค่อยๆซึมนะ
ค่ะค่ะ
คือกลุ่มสื่อสารมันเล่นไปมันก็โดนกระทืบ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเรื่องมันก็ยังไม่ได้จบดีนะฮะ
อืมอืม
แต่กลุ่มที่เราบอกว่าถ้าเซ็ตจะขึ้นเนี่ยสองกลุ่มนี้มันควรจะขึ้นนะฮะ
แบงก์กับปตท
คือเรามองจากกลางเดือนก็ถือว่ากลางเดือนไปแล้วละกันนะฮะเดี๋ยวมีบางคนบอกไม่เห็นพอดีเลยขึ้นก่อนกลางเดือนอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
ก็คือกลุ่มน้ำมันกับกลุ่มธนาคาร
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีคำตอบว่ากลุ่มธนาคารที่ขึ้นก็เพราะว่ากำไร
ค่ะ
ไตรมาส 4กับไตรมาส 1อ่ะมันดีกว่าไตรมาส 3ปีที่แล้วอ่ะผมสรุปนะ เดี๋ยวมันจะเฉลยออกมาพอมันเฉลยแบบนี้เอาขายให้มันไปนะฮะ
อ๋อ ไตรมาสสี่
ส่วนกลุ่มน้ำมันนะครับเดี๋ยวมันก็เฉลยว่าอ๋อน้ำมันมันขึ้นไป40เหรียญเนี่ยมันจะเฉลยเองนะฮะ
อ๋อ
คือตอนเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่ามันขึ้นเพราะอะไรไม่มีใครมาปั่นมันนะฮะ
อ๋อปตทเงินเหลือเยอะแสนล้านซื้อหุ้นป่ะ <laughs> แซวแซวเขาบอกเขาไม่ซื้อ
ไม่ปตทไม่ซื้อหุ้น
แต่เขาเอาไปลงทุนอะไรสักอย่างมีคนบอกมาละ
ขึ้นโดย หุ้นพื้นฐานนะ
วันนั้นก็แถลงข่าวกัน
เอาใคร short ปตทไปซื้อคืนให้เสร็จวันนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไม่เคยเห็นปตทบวก 10% มานานแล้วนะนี่ขู่นะ
อืม
10% นะ เคยบวกนะ
วันเดียวเหรอฮะ
วันเดียว
โอ้โห
short มากๆเดี๋ยวพรุ่งนี้บวก 10% ให้แบบ ไม่มี ซื้อหุ้นไปคืนไม่ได้นะใครจะเขาไป
ตาย
short
ตาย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 
คืนซื้อคืนให้เสร็จแล้วนะ
ค่ะค่ะ
ซื้อให้เสร็จวันนี้นี่คำเตือน
ค่ะ
นี่คือคำเตือน
อืม
<laughs> short มาซื้อคืนซะ
ค่ะ
ไม่งั้นพรุ่งนี้โดนหนักนะพรุ่งนี้บวก 10% โชว์เลย
อืมอืม
ขู่
ชนะเลิศ
<laughs> short แถวนี้ได้ไงงง มีคน short ปตท210เนี่ย
อืม มีเหรอพี่
มีฮะ ที่แบงค์แห่งหนึ่ง
แบงค์พี่เหรอ
ไม่ใช่แบงค์ผมไม่เป็นแบงค์ ที่แบงค์ใหญ่แห่งหนึ่งมีลูกค้า short ปตท
อุ้ยตายละ
210
อืม
น่าสงสารแต่เขานั่นแล้วนะ เขายอมไปแล้ว
อืมอืม
สายสืบก็ส่งมา
โอ้โห
มีสายสืบเขารายงานมา
<sighs> อ่ะแล้ว future ของเราเป็นไงต่อแล้วถ้าจะ
ก็เนี่ย800นี่ไง
800เลยนะ
แล้วเนี่ย800ก็เลิกก่อนแน่
เดี๋ยวดูก่อน
พรุ่งนี้เช้าเห็น800 short เลย short close
ถ้าเห็นก็ take profit ไปเลยนะ
เราเล่นขาเดียวนะแล้วเรารอ
ค่ะ
long ใหม่นะ
อ๋อฮะ
เราไม่เล่นสองขานะ
อ่า
แต่จะเล่นสองขาถ้าจะ short ก็ สมมติ long มา100 short 50โอเคไหม
เดี๋ยวกำลัง
คือเราต้องมีวินัยว่าถ้ามันเทรนด์มันเป็น reversal แล้วเนี่ยเราต้องให้เกียรติ reversal
ค่ะ
นะครับ reversal ในความหมายของผมเนี่ย ก็คือถ้าเราใช้คำว่าสัญญาณกลับตัวบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันจะขึ้นทะลุ 1,800ไปอีก
อืมอืม
คำว่า reversal เนี่ยพอดีมันเป็นคลื่น
อืม
B เนาะเอาไปฮะมันไม่ใช่คลื่น1คลื่น3หรือคลื่น5มันเป็นคลื่นขาลง
อืม
คลื่น rebound คลื่นนี้เขาเรียกคลื่น B นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไปได้ไม่ไกลหรอกนะครับ
อืม
ให้เข้าใจแบบนั้นแต่เขาเรียก reversal เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากรู้ในความหมายของมันยังไงก็4+1ไง สอนเยอะเลยนะ
ค่ะ
สอนเรื่อง reversal เยอะเลย
อืมค่ะ คนที่สนใจก็รีบโทรไปนะ 490 2823 นะคะ เดี๋ยวหาว่าไม่บอกกันล่ะ
นี่มันแบบแม่นๆนี่คุณม่อนนะผมว่านะ
ค่ะ
เดี๋ยวปลายปีเปิดอีกทีขึ้นราคาไปเท่าตัวไปเลย
โอ้ยอย่าเลยอย่าเฮียเอาตังก่อนนะเฮีย
227บ้าไปแล้วปตท
เฮ้ย
ปตทมันบ้าไปแล้วปี 227 จริง
โอ้จริงเหรอคะ อือหือเดี๋ยวกำลังดูปิดอยู่
226 227เนี่ยบ้าไปแล้ว
โอ้โห
เขาไปช็อตชัวร์แบบนี้
โอ้โห โอ้ ปูนก็เด้ง SCB Bank บวก 4.50 บาท
เมื่อวานเห็นไหมบอกว่า
K-Bank บวก 8.50 บาท
ถ้าซื้อ KBank ไม่ทันให้ซื้อ SCB ถูกไหมฮะมันก็ขึ้นแรงเห็นไหมครับ
ค่ะ โอ้โห
หรือ BBL ก็ได้ไหมมันก็ขึ้นแรงใช่ไหมครับ
โอ้โห โอ้โห
แต่เมื่อวานเนี่ยใครซื้อปตท.สาวกปตท.วันนี้กำไรเยอะทุกคน
โอ้
ปตท. 227โอ้โหสะใจมาก
โอ้โห ปิดไฮ ปิดไฮ
ใครพุทธปตท.ไว้ข้างล่างนี่แบบว่าโดนเรียบร้อยเลยเนี่ย
โอ้ย
อ้วกแตกเลย
500,000หุ้นน่ะ
ใช่
ฟาดไปแล้วล่ะ
พระเอกจริงนะวันนี้ปตท.
58,000 ล้านบาทวอลลุ่ม
เดี๋ยวจะถามนิดความรู้สึกนิดนึง
ค่ะ
ตอนที่บอกว่าให้ซื้อปตท.ขายแอดวานซ์ซื้อปตท.เลยตอนกลางวันเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้ามีจริงๆจะกล้าทำไหม
ฮะ
สมมุติถ้ามีแอดวานซ์แล้วต้องไปซื้อปตท.เนี่ยกล้าทำไหม
มีแอดวานซ์แล้วซื้อปตท.กล้าทำไหม
ใช่ สมมติว่าซื้อแอดวานซ์มา130แล้วก็บอกว่าให้ขายแอดวานซ์เลยแล้วซื้อปตท.คุณม่อนจะกล้าทำไหม
ขาย 150 ถ้ารู้เทคนิคถ้ารู้อะไรอ่ะกล้า
ใช่เพราะคุณม่อนฟังผมมาตั้งแต่แรกเนี่ยคุณม่อนจะกล้าทำหรือไหมแล้วถ้าคุณม่อนรู้เองด้วยว่าไอ้ 150มันเป็นบริเวณที่มันเป็นแนวต้าน
เออ เออ ค่ะ แต่พี่พูดมานานแล้วแหละไอ้ตัวนี้
ถูกว่ามันจะขึ้นมาแถว150 นะพอมันขึ้นมา 150เพราะนั้นถ้าเรามีความรู้เราไปดูใช่ไหมครับ
พี่นิพนธ์พูดมาก่อน ใช่
อ๋อ150ทำไมต้องขาย
อืม
ก็ไม่ได้มั่วนี่ว่าผลว่ามันเป็นแนวต้านว่าแถวนั้นมันมีเทรดกันอยู่ตั้งแบบเกือบ
ค่ะ
50,000 ล้านนะ 3 วันนะ
ค่ะ อืม
ถึง150เพราะนั้นขายแล้วไปซื้อปตท.ก็กล้าทำไงแต่ถ้าไม่รู้นึกออกไหมครับ
อ๋อ คนไม่รู้ก็
ไม่รู้ไม่ถือว่าไม่รู้ไม่มีความรู้แต่เชื่อผมเนี่ย
ค่ะ อืม
มันให้ทำดีหรือไม่ทำดีวะถูกไหม
อืมอืมอืม
แต่ใครฟังผมมานะอาจจะกล้าทำไปถามว่าคุณทำไปเนี่ยคุณได้กำไรแต่สิ่งที่ตามมาต่างกันคือคนที่มีความรู้
อืมอืม
ก็ จะเริ่มกลายเป็นประสบการณ์ที่แบบอ๋อมันรู้จริงนะมันต้องมีความรู้แบบนี้ถูกไหมครับครั้งต่อไปมันก็จะใช้ความรู้ทำงาน
เออ ใช่ใช่พี่นิพนธ์พูดถูก
แต่ถ้าคนฟังผมแล้วทำไป
อืม
โดยที่ไม่มีความรู้นะครับคราวหน้าไปเห็นแบบนี้ไปทำอีกมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะ
เออ
มันต้องมีความรู้นะ ถ้ามีความรู้เมื่อกลางวันทำไปก็คือทำไปบนฐานของความรู้
เออ อืม
นะครับว่าในทางเทคนิคแอดวานซ์15กว่าเนี่ยมันเป็นแนวต้าน
ค่ะ
นะครับ เราไปซื้อปตท.ปตท.มันเพิ่งเริ่มขึ้นมันเพิ่งเบรกมาเมื่อวานวันนี้ขึ้นไปซื้อไป218แล้วมันผ่าน217จำได้ไหมครับ
อืม
ที่ผมบอกเมื่อวานว่าถ้าปตท.เบรก217แล้วมันจะขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นการซื้อที่218 1 ล้านหุ้นที่คุณม่อนเห็นนะ
ค่ะ
รู้ไง
อืม
เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
คนที่ซื้อล้านหุ้นเนี่ยเขาซื้อด้วยความรู้ฮะ
อืม
ว่ามันเบรกแนวต้าน Dow Theory สุดท้าย แล้วมันก็จะวิ่งขึ้นแรงนี่ไงคือความรู้นะฮะทางเทคนิค
อืม โอ้โฮ โอ
พื้นฐานยังวิเค้ราะห์ไม่เสร็จเลยเทคนิคซื้อมาจะขายไปกินละไปเที่ยวละเสร็จละ
อืม
พื้นฐานยังวิเคราะห์ไม่รู้ว่าปตท.ขึ้นมาเพราะอะไรนะ
อืม อืม ค่ะนั่นก็ตลาดก็ปิดไปเนาะฮะ 1,278 จุดบวก23 จุดปิดไฮนะคะ
ว่าพอสมควรที่จะยืนยันได้แล้วว่าเป็นแรงซื้อนะ
ค่ะวอลุ่ม 58,000
แล้วขึ้นไหม
ขึ้น
ยืนยันว่าเป็นแรงซื้อใช่ไหม
ใช่เมื่อวานนี้ก็3ขาใหญ่ซื้อ
แท่งเมื่อวานมันเป็นแท่ง confirm แท่งนี้ reconfirm อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นความรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นเนี่ยมันไม่ใช่จรวดว่ามันจะต้องขึ้นต่อไปวันละ20จุดไป 1,400 จบภายใน7วันอันนั้นมันบ่อนนะฮะ
ค่ะ
แต่หุ้นเนี่ยมันจะ
ค่ะ
ขึ้นมาพอสมควรแล้ว
ค่ะ
สร้างความเชื่อได้แล้วว่าหุ้นไปขึ้น
อืม
ก็คือแก้เรื่องจิตวิทยาได้หมดละคือความเชื่อมั่นได้หมดคราวนี้หุ้นมันก็จะขึ้นแบบลงทุนถูกไหมครับ
ค่ะ
ตามเหตุตามผลของที่กำไรไตรมาสหนึ่ง จะออกมาดีอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะขึ้นไปของมันตามนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
จากนี้ไปนะฮะ หุ้นบางตัวมันอาจจะไม่ขึ้นหุ้นบางตัวมันถามว่าทำไมไม่ขึ้นแล้วมันลงด้วยเพราะว่ามัน rebound ตามคนอื่นเขาตามจิตวิทยาขึ้นมา
ค่ะ
แต่การประกาศกำไรไตรมาสสี่แล้วก็ไตรมาสสี่ไม่ต้องมองกันแล้ว หรือว่า ไตรมาสหนึ่งปีหน้าเนี่ยนะฮะของปีเนี้ยไตรมาสหนึ่งของปีเนี้ย มันจะเป็นตัวที่เฉลยนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าก็คือกำไรของมันนั่นแหละเราพูดถึงหุ้นใหญ่อยู่นะครับ
อืม ค่ะค่ะอ่ะ
ตอนนี้เล่นหุ้นใหญ่อยู่นะ
ได้ ค่ะอ่ะ
คุณเล็กเอาไว้ก่อนนะ
อ่ะนี่ที่พี่นิพนธ์บอกนะคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของฟิวเจอร์ก็ถือต่อไปใช่ไหมคะวันนี้
800พูดมาตั้งแต่ตั้งนานแล้ว
ค่ะก็800ก็ take ไป
ไม่รู้ตรงไหนต้องดูสัญญาณเนี่ยใครเรียนก็รู้ว่าตรงเนี้ย 800แล้วมีสัญญาณอาจจะ810ก็ได้
อ๋อเออใช่ใช่แกบอกไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อ๋ออ๋อ
อาจจะ 797 796ก็ได้แต่มันมีสัญญาณที่ทำไมคุณต้อง
ค่ะ
short เนี่ย
ค่ะอ่ะ
คุณต้องรู้ไง อย่างเมื่อกลางวันเปิดมาทำไมคุณต้อง long
ค่ะ
คุณดูแค่แท่งเทียนนะคุณก็รู้แล้วเมื่อตอนกลางวัน
อ่า
คุณดูเปิดมา2 โมงบ่าย 2:15ใช่ไหมครับพอ 2 โมงครึ่งปุ๊บนะคุณรู้แล้วว่า
ค่ะ
คุณต้อง long เข้าไปเลยนะครับแล้วคุณก็ได้ประมาณ10
ได้แล้วแท่งเทียน
จุดนะฮะ
แท่งเทียนตัวนี้พี่นิพนธ์จะเน้นในรอบรุ่นที่5นี้ด้วยเนาะ แต่ว่าแท่งเทียนไม่ใช่ดูแต่แท่งแล้วได้นะจะต้องใช้เครื่องมืออย่างอื่นในการ เขาเรียกว่า
ผมว่าถ้าเรียนแท่งเทียนเพียวๆเนี่ยคือเรียนแท่งเทียนเพียวๆเนี่ยยังไงก็เล่นก็เจ๊งฮะ
ค่ะ อ่า
มันต้องเอาแท่งเทียนมาประกอบกับอะไรอย่างหนึ่ง
อ่า
แล้วไอ้อย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็น keyword ที่บอกว่าเราต้องทำอะไรในภายใต้แบบนี้
ไอ้อย่างว่าก็ต้องเริ่มเรียนวันแรกเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่มาจะมาเอาแท่งเทียนวันเดียวจบไม่ได้นะ
ไม่มีทางมันไม่รู้ว่าพื้นฐานแล้วแท่งเทียนเอาไปใส่อะไร
ค่ะ ค่ะ
อะไรเป็นตัวไดแท่งเทียนขึ้นมา
ค่ะ
มันไม่ใช่นะฮะ
เออ
คุณต้องเอามาประกอบเป็นวิชาแล้วก็เอามาเป็นระบ
ค่ะ ค่ะ
บของการเทรดหุ้น
ค่ะ
เทรดฟิวเจอร์เทรดทองคำมันเป็นระบบของมันทั้งหมด
ทีเฟก ทองคำก็ได้หมดด้วยนะ
ได้หมดฮะ
อ่ะแล้วทองคำวันนี้เป็นยังไงคะ
เขามันหลุดแล้วก็เลิกไง
อ่ะรอ
ก็ผมบอกว่ากรอบมันอยู่ที่ 1091แล้วบางคนบอกอ้าวทำไมหลุดนะก็มันหลุดคุณก็เลิกสิ
ค่ะ อืมแกบอกแล้วเมื่อเช้าอืม
ใช่ไม่บอกว่าคำว่ากรอบเนี่ยไม่ถึงว่ามันเทรดอยู่ในกรอบนี้นะถ้ามันหลุดคุณก็เลิกสิ
ค่ะ
คุณก็อย่าไป long สิ
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณก็ short ตามไปก็ได้นะฮะ มันจะลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ ไม่รู้นะฮะจนกว่าหุ้นมันจะลงอ่ะ
ค่ะ
ทองมันถึงจะขึ้นใหม่นะ
อ่า ค่ะ
ก็นานพอสมควรอีกสัก
โอเค
15 วันมั้งทองคำถึงจะเริ่มขึ้นใหม่นะ
กี่วันนะ
15เนี่ย
อ๋อครึ่งเดือนนะฮะ
ประมาณตรุษจีนนะมั้ง
ตรุษจีนนะฮะ <laughs> ไม่แน่นะตรุษจีนบางวันบางปีก็ลงนะไม่ได้ขึ้น
ใกล้ตรุษจีนก็ขึ้นใหม่ ใช่ มันไม่เป็นหรอกบางคนก็ไปสร้างทฤษฎีนะว่า
<laughs> ทองโลกไม่ใช่ทองไทยนี่
ตรุษจีนหุ้นตรุษจีนทองขึ้นไม่จริง บางคนก็บอกว่าหลังตรุษจีนหุ้นขึ้นหุ้นลงไม่เกี่ยว
โลกมันเปลี่ยนไปละ อ่า
มันเป็นไปตามแนวโน้มตามแพทเทิร์นของหุ้นนะฮะ
ค่ะ ของโลก
ใช่ของโลก
ฮะฮะ อ่ะหมดแล้วพรุ่งนี้ก็ลุ้นปตทว่าจะเปิดโดดหรือเปล่านะคะ
โอ้ยอีก5 บาทก็ถึงแล้ว233อ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องคิดซื้อแล้ว
ไม่ต้องซื้อแล้วคนที่ซื้อมาเมื่อเช้าอ่ะ
ไม่ต้องคิดซื้อแล้วคิดก็ผิดแล้ว
รอ
แต่ซื้อมาเมื่อเช้าใช้ระบบ stop loss ก็ไปดู stop loss อยู่ตรงไหนใช่ไหมฮะ
206
ถ้าใช้ stop loss ก็ถือต่อไป
ค่ะ
นะครับถ้าใช้ระบบ อย่างอื่นของคุณก็ใช้ระบบแท่งเทียมพวกนี้เปิดโดดก็ take ไปนะฮะ
ค่ะ
take ไปเสร็จแล้วมันไปต่อเอาจะทำยังไง
ค่ะ
ก็คือ take ไปทิ้งอย่างน้อยก็ต้องรอ7 วันนะปตท.แบบมันจะลงใหม่นะฮะ
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ take ปั๊บวันรุ่งขึ้นมาซื้อกลับก็ติดดอยเหมือนเดิม
ค่ะนี่สิ่งที่พี่นิพนธ์พูดออกนะพอดีเรียนกับแกแล้วก็เห็นภาพอยู่นะคุณผู้ชมพอเห็นภาพที่พี่นิพนธ์บรรยายนะคะส่วนท่านที่ยังมองไม่เห็นภาพก็ติดตามกันไปนะเพราะโครงการยกระดับนักลงทุนที่เรามีกันนะฮะก็เป็นโครงการที่ต้องเรียกได้ว่าก็สะสมข้อมูลสะสมความรู้กันไปเรื่อยๆนะฮะ
ผมงี้คุณม่อนฮะย้อนกลับไปสัก5 ปีหรือ4 ปีนะ
ค่ะ
คุณเข้ามาในตลาดหุ้นน่ะ
ค่ะ
แล้วผมถามว่าไอ้สิ่งที่คุณเรียนรู้มาแล้วคุณเล่นหุ้นน่ะนะ คือถ้ามันถูกอ่ะวันนี้คุณต้องกำไร
ค่ะ
ถ้าคุณขาดทุนนะ ถ้าคุณขาดทุนนะคุณมาเรียนดีกว่า
ค่ะ
หรือว่าคุณก็ไปเรียนที่อื่นมาแล้วนะแล้วมันยังขาดทุนนะ
ค่ะ
คือเขาก็สอนไม่ได้ต่างกับเรานะฮะแต่มันไม่เป็นระบบ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คือมันต้องเอา Money Management Technical จิตวิทยาการลงทุนมารวมให้ได้
ค่ะ
เป็นหนึ่งเดียว
ค่ะ
แล้วมันถึงจะ ชนะ
ค่ะอ่ะ
นะครับมันแยกเรื่องไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
อ่ะก็โดนนะฮะ
โดนไหม
<laughs> โดน
ค่าเรียนโคตรถูกเลย
ค่ะ
ไม่ได้ถูกธรรมดา
โอ้ยบางคนก็ติดหุ้นอยู่
ไม่เทียบกับที่ขาดทุนหุ้นน่ะ
ค่ะ
เทียบกับขาดทุนหุ้นเนี่ยนะเอาแค่ขาดทุนแอดวานซ์เนี่ยนะ
ค่ะ
ผมถามว่ามันแค่เศษเสี้ยวอ่ะ
ค่ะ
ของเงินที่แบบว่า เศษตังค์อ่ะ
ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วคราวหน้าจะไม่เป็นอีกแล้วอ่ะ
ค่ะ
เพราะถ้าไม่เรียนคราวหน้าก็เป็นอีกฮะ
เข้าใจไหม
คราวหน้าแอดวานซ์ขึ้นไป200ก็ติดใหม่ลงมา50 บาทเหมือนเดิมติดเหมือนเดิมอีกนะฮะ
ค่ะค่ะ
มันเป็นธุรกิจฐานความรู้ผมพูดมานานแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะต้องมาเรียนเพราะตอนนี้ผมคิดว่ามันก็ใกล้เต็มแล้วล่ะนะฮะ
ค่ะ ใช่นะคะแล้วก็วันที่16ก็เจอกันนะคะ
16เต็มแล้วนะครับ ตอนนี้เกิน 1,000 แล้วครับ
ค่ะ
ไม่ต้องห้าม walk in นะครับบอกก่อนนะครับ
<laughs> ประกาศห้าม walk in
ไม่ต้อง walk in นะครับเต็มแล้วนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันด้วยนะพี่นิพนธ์
เจอเชิญคุณม่อนด้วยแล้วกัน
ได้เราไป
ไปเร็วหน่อยนะ
กี่โมงอ่ะ
ก็พอเที่ยงครึ่งเราก็ลุยเลย
อ๋อเหรอ
ให้เวลาคุณม่อนสัก15 นาทีอ่ะ
โอ้โหเยอะไปเมาส์แตกเมาส์แตน
แล้วก็หลังจากนั้นผมพูดทีเดียวจบ 4:30 เลย
อุ้ยบรรยายเลยเนาะ
มันย้ายเลย
ได้
นะฮะ ถ้าใครนั่นก็ลองไปฟัง YouTube ย้อนหลังที่มีรายการก่อนปีใหม่หรือรายการพิเศษนะฮะทั้งของคุณม่อนทั้งของรายการอื่นว่าผมพูดไปว่ายังไงแล้วมันตรงไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าตรงก็ไปฟังเอาความรู้แล้วจะได้มีฐานความรู้จะได้คิดออกว่าทำไมเขาคิดอย่างนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ผมจะบอกว่าผมคิดอย่างนี้มาได้ยังไง
ค่ะ
โดยฐานความรู้อะไรทฤษฎีอะไร
ค่ะ อือ
นะครับต่อไปคุณก็ได้อันนี้เป็นความรู้ของคุณไปเลย
ค่ะ
ติดตัวไปเลยนะฮะ
ดีกว่าเนาะ
ใช่
ค่ะขอบคุณมากนะ
ทำบุญทำบุญทำบุญ
คำบุญ <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านที่สนใจก็อย่าลืมนะโทรสอบถามไปที่เบอร์ 0864902823 นะคะรุ่นที่ 5 0864902823 นะคะคุณผู้ชมค่ะค่ะก็บอกแล้วเรื่องความรู้ก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าหลายๆสิ่งหลายๆ ครั้งนะคะก็เรื่องราวของสติปัญญานะคะรวมทั้งสมาธิของการเทรดนั่นเองนะคะก็จะทำให้เรามีข้อเขาเรียกว่าสว่างนะคะทางสว่างได้พอสมควรนะนักลงทุนทุกท่าน